วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร เป็นสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ชื่อเดิมว่าโรงเรียนเกษตรกรรมแผนใหม่ชุมพร ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า บนเนื้อที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน สามสิบ ตารางวา โรงเรียนเกษตรกรรมแผนใหม่ชุมพร เริ่มเปิดทำการสอนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เป็นการสอนแบบหลักสูตรระยะสั้น อบรมเกษตรกรในท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน เปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ปัจจุบัน วิทยาลัยมีการจัดการศึกษาสองระบบ คือ หนึ่ง การศึกษาในระบบ แบ่งเป็นสองระดับ ได้แก่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สอง การศึกษานอกระบบ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เทียบโอนประสบการณ์ และสะสมหน่วยกิต โครงการฝึกอบรมและบริการวิชาชีพ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพอิสระ ร้อยแปด อาชีพ ปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจของสถานศึกษา ปรัชญาสถานศึกษา เรียนเกษตรเพื่อการผลิต ใช้ชีวิตให้มีคุณธรรม วิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษาที่สามารถผลิตกำลังคน อาชีวศึกษาเกษตรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสู่สากล พันธกิจ หนึ่ง จัดการเรียนการสอนวิชาชีพในระบบ นอกระบบ และทวิภาคี แก่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพมาตรฐานสากล สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้และเทคโนโลยี พร้อมเผยแพร่สู่ชุมชน สาม ผลิตกำลังคน อาชีวศึกษาเกษตรที่มีคุณธรรม จริยธรรม และลักษณะอันพึงประสงค์ สี่ บริหารจัดการให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนและผู้ประกอบการให้มีความรู้คู่คุณธรรม นำธุรกิจสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ พันธกิจ หนึ่ง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ สอง เพื่อเพิ่มศักยภาพนักเรียนนักศึกษาในการเป็นผู้ประกอบการใหม่ สาม เพื่อสนับสนุนการประกอบธุรกิจโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม สี่ เพื่อสร้างเครือข่ายและความร่วมมือกับภาคเอกชนและชุมชน ห้า มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพ เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ที่กำลังประกอบธุรกิจ ประจำปีการศึกษา จำนวนไม่น้อยกว่า สาม ธุรกิจ สอง นักเรียนนักศึกษา เสนอแผนธุรกิจ ที่ดำเนินโครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คน สาม ครูผู้สอน ครูที่ปรึกษา นักเรียน นักศึกษา ได้รับการพัฒนาศักยภาพในการเป็นผู้ประกอบการไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน สี่ ประชาชนผู้สนใจที่มีความพร้อมในการประกอบธุรกิจ หรือพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิม ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาแบบครบวงจร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาขีดความสามารถของนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป ที่สนใจให้สามารถนำความรู้ ทักษะวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมประสบการณ์เชิงพาณิชย์ ให้มีความพร้อมที่จะเริ่มประกอบธุรกิจของตนเอง หรือพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิม ให้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โครงสร้างการบริหาร ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ประกอบด้วย ว่าที่ร้อยตรี นิพนธ์ ผู้พรับ ประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร นายสนธยาเพชรรัตน์ รองประธาน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ว่าที่ร้อยตรีหญิง อัชลา รัตมาน กรรมการที่ปรึกษาภายนอก นางรดาวัน ผู้รับ กรรมการที่ปรึกษาภายใน นางวราลักษณ์ สุขศรี หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นายชวนากรฉิมเลศ กรรมการฝ่ายฝึกอบรม นางสาวนิชาพัฒน์จรัสแผ้ว กรรมการฝ่ายบ่มเพาะ นายพรพนาแฝงกาย กรรมการฝ่ายนวัตกรรม นางสาวชยาภาศรีหากัญญา กรรมการฝ่ายธุรการ แผนงาน โครงการ ตามพันธกิจและเป้าหมาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนแผนธุรกิจ สร้างทักษะการเป็นผู้ประกอบการใหม่ สอง โครงการทัศนศึกษาดูงาน สาม โครงการส่งเสริมศักยภาพ การเป็นผู้ประกอบการ สาม กลุ่มธุรกิจ ได้แก่ หนึ่ง โครงการชากระท่อมก้านแดงชุมพร สอง โครงการราชาคุกกี้ สาม โครงการหารายได้ระหว่างเรียน งานเกษตรโกครั้งที่หก วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ดำเนินกิจกรรม ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เป็นการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระแก่ผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ และทักษะในการทำธุรกิจ แก่ทั้งครูและผู้เรียน ส่งเสริมการวางแผนดำเนินธุรกิจ โดยบูรณาการสหวิชาชีพ ส่งเสริมการพัฒนาต่อยอด ทักษะเฉพาะด้าน ทั้งด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การตลาด การจัดการเงินทุน และการบริหารจัดการแก่ผู้เรียน สอดคล้องกับปรัชญาของสถานศึกษา ที่ว่า เรียนเกษตรเพื่อการผลิต ใช้ชีวิตให้มีคุณธรรม